สวัสดีครับ ผมใหม่ boomerangnaliga นะครับ วันนี้เราไปรับซื้อนาฬิกาถึงที่อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นนทบุรีนะครับ ก็กำลังจะเข้าไปรับนาฬิกากับลูกค้าถึงหน้าบ้านถึงที่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ผมไปซื้ออะไรนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับผม เรียบร้อยนะครับ ก็จบกันไปแล้วกับการรับซื้อนาฬิกาถึงที่นะครับ วันนี้นะฮะเรามาเอาตัวนี้ครับผมทะแดนนี่ Patek Philippe นะฮะ แต่ว่ายังไม่บอกนะครับว่ามันคือ Patek Philippe รุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่อยากให้ผมมารับซื้อถึงที่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่นนทบุรีนะครับผม ก็ ทักมาได้เลยครับ ไลน์ แอดนะครับผม แอด boomerangnaliga นะครับ at sign B O O M E R A N G N A L I G A นะครับ หรือโทร ศูนย์ หก สอง สี่ หก สอง สาม หก หก สี่ นะครับ ยินดีไปรับซื้อถึงที่เหมือนกรณีเคสนี้เลยนะฮะ ก็วันนี้นะครับขอลาไปด้วย Patek Philippe เรือนนี้แล้วกันนะครับผม แล้วรอติดตามชมนะฮะว่าเรือนนี้มันคือรุ่นอะไร เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน